ครับ ผมนะครับเผ่าพันธุ์บำรุงนาครับ รหัสประจำตัว 5303234 นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำสติกเกอร์ครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีนี่นะครับ ปากกาเคมีครับ ก็สติกเกอร์แบบ ที่สามารถวาดรูปได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ใสครับ คัตเตอร์นะครับ ครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรา จะไม่ได้มาวาดสติกเกอร์ แบบธรรมดาครับ เราจะมาโชว์เหนือชั้นครับ ด้วยการหลับตาแล้ววาดครับ
โทรหานะ
เรียบร้อยครับ นี่คือครับ
ฮัลโหล
นี่นะครับคือรูปที่เราวาด
ลูกนั่งได้อยู่อ่ะ
ได้นะครับ แล้วต่อมาเราจะเอาสติกเกอร์ใส่นะครับ มาแปะไว้นะครับ
มัวอยู่อะ อยากบอกให้โทรหานะ
นี่ครับ แล้วก็ ตัดขอบให้ ดูเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ น่ารักซะ นี่คือ ตัวอย่างที่ผมได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ สติกเกอร์เนี่ยครับ เราสามารถเอาไปทำอะไรได้หลายๆอย่างครับ เช่น แปะสมุดไดอารี่นะครับ ตกแต่งห้องนะครับ หรือสามารถจำหน่ายได้ด้วยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ นำมาตกแต่งห้องของผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แปะคู่กับ Oasis ครับ เท่แล้วไม่มี ก็ เป็นการสาธิตการทำสติกเกอร์นะครับ ครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ